ใหญ่มากอะ แบบ เนี่ย เบิ่งดูมุเจ้าเบิ่งเถอะใหญ่ที่สุดในสามโลก เบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะโปรดโปร โอ้ย
สุดยอด
โอ้อลังมากป๊อดมุเจ้าเบิ่ง
คุณ
มุเจ้าเบิ่งมุเจ้าเบิ่ง
หันไปทางข้างน้ำหุ่น
สุดยอดเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นจุ่มอยู่
เพียค่ะ
ไปเก็บของน้อง
ลามมา ลามมาเบิ่งดูเยอะมาก เยอะมากมาพูดค่ะเบิ่งไตเบิ่งไตอุ้มบักบลูเบอร์รี่ เยอะมากสุดๆอ่ะ เพียค่ะยังว่า อะลืออะไรอะหลัง โอ้ โอ้
ลิโอ มานี่เลย
สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามาเข้าป่าเก็บเห็ดกับน้องน้อยกะลีโอค่ะวันนี้ปะ วันนี้ประมาณ ร้อนแล้วเหงื่อแตกแล้วค่ะ กำลังจะ11 โมงเช้าค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พุ่น กอบักใหญ่เลยโพดโพบักโมบักแตงจ้ะ ว้ยใหญ่มากเบิ่งดูใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่กว่าฝ่ามือแม่ขวัญอีก ใหญ่มากแล้วพุ่น พุ่นมีแต่ใหญ่ๆพุ่นค่ะ ลามไปหมดเลยข้างล่าง พูดแล้วกับพุ่นย่ามเฮา รอบพ่อเฮา เยอะแยะเยอะแยะ เยอะเยอะเยอะโอ้ เออ มึงนี่ค่ะ ใหญ่มากอะ แบบ เนี่ย เบิ่งดูมึงเจ้าเบิ่งสิใหญ่ที่สุดในสามโลก โพดโพบักโมบักแตงมึงดูพี่ ใหญ่แบบ อลังมากค่ะ อลังการแบบสุดๆใหญ่สุดมึงดู แบบแล้วไม่เก่าไม่อะไรด้วย เนี่ยสวยๆอ่ะ สวยๆอ่ะ เฮ้ยมูมึงเจ้าเบิ่ง เมื่ออันนี้มันติด เพี้ย โพดโพบักโมบักแตงค่ะ สองดอกนี่เต็มตาเบ้ย คุยพร้อม คุยพร้อมไฟพร้อม ว่าสิค่ะ สองดอกเต็มตายังวะค่ะโพดโพ เนี่ย นี่ก็กอนึงค่ะ มีแต่แบบห้าวบ้านน่ะ มีแต่แบบใหญ่ๆห้าวบ้านมึงดูเพี่ย เพี่ยนี่ก็ใหญ่ค่ะ ใหญ่คักบลำบเหลือเฮือน โอ้โผดโพ โพดโพบักโมบักแตงค่ะมึงดู มีแต่แบบอลังอ่ะเพี่ยอลังการแบบสุดๆ นี่พี่ค่ะ โพดโพบักโมบักแตงมึงดูมันจะเบิ่ง สวยมากอ่ะ ขาไม่แบบใหญ่ๆแบบอลังการทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วซุ่มนี่เสียชีวิตแล้ว อ๋อยังแข็งอยู่ ดอกนี่ก็ละ ดอกสองดอก ดู โอ้ เออหย่อมเดียวเยอะแล้ว หอบแฮกๆเลยทีเดียวค่ะ ก็นั่งตัดนั่งตัดไปเรื่อยๆด้วยค่ะ ทั้งแบบว่า หอบแฮบๆอยู่ จ้า เปื่อยแล้วค่ะก่อน พี่ พี่พี่พี่ ขอนใหญ่ครับขอนใหญ่อ้อนมาพ่นใหญ่ โอ้พี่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  โพดโพเพีย แล้วแบบมีไปหมดเลยมีไปหมดเลยแถวนี้อลังอลังอลังเอาเก็บเก็บเก็บ ไปค่ะ มันอลังมาก เว้ยวางอลังการมาก มึงดูขามึงดู โอ้ยขาแบบ สุดยอดอะ ดอกง่ายๆค่ะ มีแต่แบบอลังการ นะคะ ด้วย
สุดยอด
โอ้อลังมากป๊อดมาเจ้าเบิ้ง
คุณ
มาเจ้าเบิ้งมาเจ้าเบิ้ง
หันไปทางข้างน้ำพุ่น
สุดยอดเห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นจุ่มอยู่
เพียค่ะ
ไปเก็บของน้อง
ลามมา เป็นลามมาเบิ้งเยอะมากเยอะมากมาพูดค่ะเบิ้งไตเบิ้งไตอุ้มบักปูเบอรี่ เยอะมากสุดๆอ่ะ
อันพุ่น
เพอเวอร์เพเวสุดยอด
เต็มไปเบิ้
ป๊อดค่ะหลายหลายคักหลายคัก เพียค่ะ สุดยอดอ่ะ เป็นแผงเลย เห็ดเหลืองค่ะที่ยังไม่หมดอายุค่ะบังดู สวยมาก เออก็นั่นแหละน้อยยังเดินมาไม่ถึงไงตอนนั้นที่เราย้าย ไปขึ้นรถกันแล้วก็ <laughs> ขี่เข้าไปแล้วก็ขี่กลับมาเนี่ย
แล้วก็เลยเออ มาก็ได้
อลังอลัง ไม่ก็เร็วเกินไปแล้วป๊อดสวยมาก ก็ออกไปกินก่อนก็ได้ แบบ
สวยเนาะ
สวยมากและเยอะมาก เป็นดอนแบบอลังอ่ะอลังอ่ะ เออ ที่ริมริมป่า โปรดโปรบักโมบักแตงค่ะ น้อยเริ่มหิวแล้วครับ เออ เห็นอยู่
หลายโพด
อะไรโพดไม่อยากเก็บวะเต้
บอ
มันสิได้เต็ม
มันสิเต็มถังแหมมันสิบ่สนุก
เดี๋ยว
เก็บให้เบิดเด้อ
โพดโพไปค่ะ
หิว ธุรกิจของเราดอกสองดอก
โพดโพแบบอลังมาก
โอ้ย ว่าสิเก็บดอกสองดอกไปจุ่ม
แบบ เห็ด เยอะ เห็ดเยอะมากอลังมาก มันก่อนนี่ซะก่อนเพีย ก่อนนี่ซะก่อนเพีย โพดโพบักโมบักเตี่ย พี่ค่ะยังว่า อะลืออะไรอลัง แล้วมันสวยมากอะน้อย สวยแบบไม่ธรรมดานะ ฝนลงบาน ฝนลงเม็ดบาน นี่มา เสียงฝนถือเสือมาก่อนเพาะแพะเพาะแพะอยู่ รีบเก็บ แป๊บเดียวจ้ะ ขาแบบยาวมากอะ ค่ะ อ๋อ อลัง ดอกใหญ่มาก อลังการมากเอาดอกไปใส่ โอ้โพดโพร โพดโพรบักโมบักแตง ไงมันน่าจะกรุบ สวยอะเป็นดอกไม้ในป่าเลยพุ่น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  พุ่นโอ้ย ไปที่รถก่อนก็ได้นะ
ไม่ เราจะหาเห็ดต่อ โอ ดูลีโอเย็นอ่ะพี่ดูดิ ฟาดขาแม่สะออน
โคตรโปร
พี่โอดูสิ สวยเนาะ
งามมาก พวกนี้มันเป็นอีกพันหนึ่งไง ที่มันขอบขาวๆ
พันไอเนี่ย พันถอยไหม
เก็บอยู่มั้ง
เข้ามาหนีดีกว่าว่าพี่โอเอลี่โอ
ไปหาอีกปะ
ไปหาเห็ดให้ป้าเก็บไป
ไป
เดี๋ยวเอานี่แน่ก่อน
ปอดมึง เออมึง
มาหาไหนที่เราเร็ว เราเก็บหมดแล้วอะ มองลงมานะ
แบบ เลิศหรูเวอร์วังอลังการเนี่ยเพิ่งดู เบิ่งแน่เบิ่งแน่ค่ะโปรดโปร โอ้ย แป๊บเดียว แป๊บเดียว
มีบางกอก็เพิ่งขึ้นมาเหมือนกัน
ใช่ใช่เห็ดเพิ่งขึ้นก็มีค่ะ เห็นว่ามืออื่นสิหิมะตกค่ะ
เปล่ามาเก็บ
สงสัย วันสุดท้ายหรือเปล่า เออ เบิ่งหน่อยค่ะ ฝนกระลงเม็ดค่ะฝนกระลงเม็ด กับน้องน้อยจ้า ขา พี่ค่ะ เปิด เปิด สวยมากใหญ่มาก อะไรนะ อ๋อข้างในนี่มันเป็นหญ้ามอสนะน้อย ได้อยู่นะเนี่ย พอมีไม่อลังเหมือนเมื่อกี้แต่ก็แบบเยอะเราก็ดอกสวยน้อย มาพี่ค่ะ เฮ้ยเบิ่งขา สวยๆ ลิงอนจ้ะต้นหมากแดง อะไรนะแคนเบอรี่ กระร่อมกระแรมดูเบ้ยดูขา ขาอวบมากอะน้อยดู อวบแบบอรัง เอ้าไม่ได้เปิดกล้อง โอ้ เนี่ย ที่ตั้งถ่ายแบบดอกงามๆขางามๆสวยๆลืมกดเปิดกล้องซ้ำ ตัวนี้น่าจะเป็นเห็ดถั่วลันเตาจ้ะแม่น พี่ เจ้ามังกรนี่ โพดโพ นี่กระดอนเห็ดเหลืองค่ะ รู้ว่าเสียชีวิตเดินไป โอ้ย เปื่อยละดอกนึงได้ดอกเดียว อลังการสมส่งท้ายปีเห็ดอยู่ได้มื้อนี่ แบบว่าแบบเยอะ แบบ สมแล้วที่แบบว่าส่งท้าย เพราะว่าเขาว่ามื้ออื่นหิมะสิมาจ้ะ หนาวเลยลูก มาพี่น้อยไปแล้วกำลังกลับค่ะ ยังวะยังวะ ส่งท้ายส่งท้าย ส่งท้ายฤดูเห็ดปีนี้ถ้าหิมะมาเนี่ย ถ้ามาแล้วยังพอเก็บได้เดี๋ยวก็จะไปเก็บเห็ดกันอีกแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ส่งท้ายปีกันแบบอลังอลัง ช่วงนั้นก็เปื่อยเราก็บ่เอาค่ะ อันนี้เด็กครับ เดี๋ยว หญิงแท้ นี่ก็ขอครับ นั่นก็จกข้าวเหนียวครับ <laughs> น้ำตาลตกอยู่ไม่ได้ค่ะน้องน้อย นี่โอ้ย เวอร์วังเวอร์วัง ก็เลิศก็เลยจ้าวันส่งท้าย ถ้าหิมะลงมืออื่นค่ะ ก็คงจะ เบิ่งกันไปก่อนค่ะ ค่ามันลงเลยยังพอเก็บได้ <laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน